ก็ต้องขอขอบคุณนะครับโรงแรมอิมพีเรียลแม่ปิงจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็สายการบินไทยแอร์เอเชียนะครับ
ใช่แล้วครับสำหรับใครที่เป็นแฟนของโดราเอมอนครับวันนี้พี่เชามีข่าวมาฝากด้วยครบรอบ 40 ปีโดราเอมอนนะครับและผองเพื่อนนะฮะบินตรงมาจากประเทศญี่ปุ่นเลยนะครับมาพบกับน้องๆในงานโดราเอมอน The Movie นั่นเองนะครับมีชื่อตอนว่าสงครามเงือกใต้สมุทรนั่นเองนะครับพบกิจกรรมผจญภัยในดินแดนใต้สมุทรมากมายและสินค้าลิขสิทธิ์หลากหลายเลยทีเดียวพลาดไม่ได้ครับณศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าชลบุรีลานกิจกรรมชั้น1ครับวันที่ 20-25 ตุลาคมนี้นะครับผม
ตัวอย่างเอาของพิเศษออกมาสิครับ
มีตัวอย่าง
ใช่คนละตัว
โอ้ไม่ใช่ เดี๋ยวเราจะมาดูผลกันนะครับว่า2ทีมใครจะเป็นผู้ชนะแต่ตอนนี้เรามาพบผู้โชคดีจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับได้แก่คุณยานิกาโอลานนรงค์ครับ ก็รับไป 10,000 บาทจากทางรายการนะครับเดี๋ยวสัปดาห์นี้ตอนท้ายรู้ผลแล้วเรามาดูว่าใครจะเป็นคนที่ได้
อย่างที่บอกคะแนนเฉียดฉิวกันใช่ไหมครับระหว่างทีมที่1และ2ครับมาดู
เรามาดูคะแนนกันเลยดีไหมคะสำหรับทีมที่1นะคะทีม
6,000
โอ้โห
ทีมที่ได้
เฮ้ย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 
มาแล้วมาแล้วค่ะ 6,603 คะแนน
เยอะนะ
ชนะแล้ว
ได้ leader นี่นะ
ได้ leader
ได้ 6,603 คะแนน
คราวนี้มาดู AF ครับ
ท้ายก่อนได้ไหม
AF ทีมที่2มีคะแนนทั้งหมด 9,156 คะแนน
ผลสรุปก็คือทีมที่2ทีม AF ชนะ
ไม่น่าเกลียดเลข
ไปนะคะได้รับของรางวัล
6กลับ
10,000 บาท
จริงๆเริ่มสูสีแล้วล่ะแต่พี่บอลบอกว่าให้โอนมาทางนี้เลย
อ๋อเขาเลย
เปลี่ยนใจเชื่อโอนมาทางนี้หมดเลย
ถึงแม้ว่าพวกเราจะไม่ชนะแต่พวกเราก็ไม่แพ้
ทำไมยังไง
ทำไม
อะไร
ไม่แพ้ใจตัวเอง
เร็ว
ปิดรายการเลยเล่นอะไรเนี่ยปิดรายการ เล่นอะไรเนี่ยฮะ
เอาเวลาเดี๋ยวครับทุกท่านครับถ้าจะเล่นอย่างนี้ผมขอเวลาโทรศัพท์ไปคุยกับทางบ้านดีกว่าครับเป็นประโยชน์กว่านะครับเรากำลังโทรไปที่หมายเลข 08837851XX ครับ
ค่ะ
07 08837851XX
ค่ะ
มีเวลา 10 วินาทีที่ท่านจะรับนะครับ
และบอกรหัส4ตัวให้ถูกต้องด้วยนะคะ
ครับ
มันลุ้นว่าใครจะเป็นผู้โชคดี
ติดแล้วนะครับ
ติดแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ปิดทีวีก่อนด้วยนะครับ
โทรจากรายการ07 Show ครับสวัสดีครับคุณอะไรครับ คุณอะไรครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ฟังเสียง
ฟังทางโทรศัพท์ครับ
จากโทรศัพท์ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ้าว
คุณอะไรคะ
ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ปิดทีโอ้ยสวัสดีสี่รอบ
ชื่ออะไรอย่าไปโกรธอย่าไปโกรธ
โกรธแล้วเนี่ย
ครับ
สิรินภาพรคงการค่ะ
คุณสิรินภานะครับโทรจากที่ไหนครับ
ที่บ้าน
นครราชสีมา
นี่นครราชสีมา
เชียร์ใครมาคะทีมที่หนึ่ง
เชียร์ทีมไหนครับ
เชียร์ทีมสองค่ะ
เชียร์ทีมที่สอง
ไม่น่าถามเลย
ใช่ เพราะเราต้องสุ่มจากทีมที่ชนะอยู่แล้วนะครับ
โอเคค่ะ
รหัส4ตัวครับจำได้ไหมครับ
5307 ค่ะ
5307
น่าเสียดายน่าเสียดายอ่ะ
ใช่
ผิดไม่ได้ไม่ได้
จะบ้า
เสียดายเหรอ
ล้อเล่นล้อเล่น
น่าเสียดายที่จะต้องเดินทางมากรุงเทพครับได้รับรางวัล 10,000 บาทครับ
ไปเลยค่ะ
แม่หลอกนิดหน่อยมีเสียดายเหรออะไรอย่างเงี้ย
แหมคุณไปหลอกเขานะคะ ก็เป็นประจำทุกสัปดาห์กับผู้โชคดีหนึ่งท่านท้ายรายการแบบนี้ วันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญทุกๆท่านมากเลยนะคะ ที่มาร่วมสร้างสีสันนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ
ขอบคุณครับ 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 ขอบคุณครับ
อ้าว
เดี๋ยวก่อน
AF ตอนนี้กำลังมีกิจกรรม
มีผลงานหรือมีอะไรบ้างไหมคะ
มีครับ อะไรครับมิวสิก
ครับ
กิจกรรมเพิ่งผ่านไปครับคอนเสิร์ตพี่นัทมีอะไรครับ
ก็มีคอนเสิร์ตที่เพิ่งผ่านไปเมื่อคืนนะครับ Bachelor Concert เดี๋ยวมี DVD ออกด้วยส่วนนัทก็เป็นซิงเกิลใหม่ครับ ชื่อเพลงนาทีเงียบงันครับ แล้วเดี๋ยวน้องๆก็จะมีเพลงตามมา
มีหนังด้วยนี่หนัง
มีหนังด้วยครับ มีหนังครับ 28 ตุลาคมนี้หนัง 3 มิติเรื่องแรกของเมืองไทยครับ ล่าฝ่าฝัน Confession of the Winner ในโรง3มิติทั่วประเทศเจอกันได้ครับ
เดี๋ยว
ก็ไปเจอกัน
คือก็จะเห็น AF แบบว่าเป็นสามมิติทะลุออกมาจากนอกจอ
ใช่ครับ เป็นภาพยนตร์คอนเสิร์ต
ก็คือเหมือนแบบเป็นคอนเป็นเราไปดูหนังแล้วแบบเป็นคอนเสิร์ตครับร้องไปน้ำลายพุ่งใส่หน้า
โอ้โหอย่างนั้นเลยอย่าไปเน้นน้ำลายเลนเลเซอร์เลเซอร์
เป็นสีมิติขนาดนั้นเลยเหรอคะโอ้ยแต่
อันนั้นคือผลงานของ AF ต้องติดตามทางนี้มีผลงานอะไรบ้างครับทางนี้
ผลงานต่อไปของผมนะครับ ล้างตัวครับ โอ้คันมากเลย
ฝากผลงานด้วยอย่าลืมไปดูจะเข้าแล้ว
อะไรครับ
ยายสั่งมาใหญ่ ยายสั่งมาใหญ่
อะไรใหญ่ครับ
ยายสั่งมาใหญ่
เอาเส้นเล็กไปส่งตัวอื่นยายสั่งมาใหญ่
ฝั่งนี้บ้างจันพันดาวพรุ่งนี้มีอะไรครับ
จันพันดาว
โอ้ต้องโปรโมท
นะคะโอ้โหพิเศษ
บอลคุณบอลมีอะไรครับ
แต่เป็นใครไม่บอกต้องติดตามชม
ดูเองดูเอง
ที่นี่หมอชิดแล้วครับ
ก็มันพิเศษสุดๆไง
สุดๆนะแต่อุบไว้ให้ท่านไปติดตาม
ครับ
ที่นี่หมอชิดแล้วครับ
ติดตามที่นี่หมอนวดด้วยนะ
หมอชิด
ไม่ถามเราเลย
ที่นี่หมอชิดนะที่นี่หมอชิดคืนนี้
พูดซะไปต่อไม่ได้เลย
เดี๋ยวคุณผู้ชมคะที่นี่หมอชิดคืนนี้จะเป็นเทปที่ทุกคนจำพี่ดูไม่ได้ใช่ไหมคะ
ยังไม่ได้เปลี่ยนทรงผมนะครับ
เพราะฉะนั้นก็ติดตามทรงผมสุดท้ายของพี่ดูก่อนที่จะเป็นทรง
ไม่
ผมสุดท้าย
บอกท่านผู้ชมทางบ้านก่อนถ้าพี่ดูตอนนี้ออกไปข้างนอกนี่นะครับ
ช่วยกรี๊ดหน่อยนะคะ
ถ้าเจอพี่ดูให้ทักว่าพี่ดูใช่ไหมครับใช่พี่ดูใช่ไหมคะ
ไม่อย่างงั้นพี่ดูจะเสีย
เพิ่งไปถ่ายที่กาฬสินธุ์กลับมาไม่มีใครจำได้เลย
เพราะเปลี่ยนทรงผมนั่นเอง
ใช่ครับ
คอยติดตามดูกันแล้วกัน
คอยติดตามนะครับวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับขอบคุณน้องๆที่มาชมในห้องถ่ายทอดสดด้วยนะครับแล้วที่หลังพบกันใหม่ครับสวัสดี
สวัสดีครับ
ชีวิตให้มีสีสัน เข้ามาลูกอยากพาคุณไปสู่สวรรค์เรามาเจอกัน ที่07 Show Yeah, yo, hey, oh, hey, oh, hey, oh.